สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน ในตอนที่ชื่อว่า ผิดตัวค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ประพันธ์ คุณปออินทรปาลิต บ้านนิยายขอคงสภาพการและสิ่งแวดล้อม เช่น ชื่อสถานที่ รุ่นรถยนต์ หรือค่าเงินในยุคนั้น เอาไว้ให้เหมือนเดิมทุกประการเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผิดตัว รถยนต์เก๋งสีองุ่น คลานเข้ามาในตรอกแคบๆแห่งหนึ่งของถนนสีลมอย่างช้าๆ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณเก้านาฬิกาเศษ สุภาพบุรุษสามคนที่นั่งอยู่ตอนหลังรถ คือพลนิกรกิมหงวนของเรานั่นเอง ส่วนคนขับคือเจ้าแห้ว สตูดเก๋งแล่นมาหยุดหน้าบ้านใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีรั้วสังกะสีกั้นเป็นบริเวณ สามสหายต่างมองดูกระดาษป้ายสีฟ้าอ่อน ตัวอักษรสีเหลืองเข้ม มีข้อความปรากฏว่า นายใหญ่นักเลงโต รับจ้างตีรันฟันแทง หาคะแนนเสียง จำหน่ายธนบัตรปลอมและฝิ่นเถื่อน มีปืนสเตนและคาบายให้เช่าราคาย่อมเยา นิกรยิ้มให้เพื่อนทั้งสอง ไปเว้ย เข้าไปหาพี่ใหญ่ด้วยกัน ไม่ได้มาหาเขาเกือบสองปีแล้ว เขาจะจำได้หรือไม่ก็ไม่รู้ พูดจบก็หันมากำชับเจ้าแห้ว เรื่องนี้แกอย่าพูดให้ใครรู้ไม่ได้เชียวนะ เรารู้กันแต่เพียงสี่คนเท่านั้น เจ้าแห้วหัวเราะ รับประทาน เห็นผมเป็นคนปากบอนไปได้ รับประทาน ถ้าไม่จำเป็น ผมจะไม่แย้มพรายให้ใครรู้เป็นอันขาด เสียงหวนตวาดแวด ถึงจำเป็นก็พูดไม่ได้โว้ย เจ้าแห้วยิ้มแป้น รับประทาน ถ้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ อย่าลืมผมก็แล้วกัน นิกรพยักหน้า เออนะ กันจะแบ่งให้แกอย่างน้อยพันบาท ไป เข้าไปหาพี่ใหญ่กับฉัน เจ้าแห้วหยุดยิ้มทันที มองดูแผ่นป้ายหน้าประตูแล้วก็นึกหวาดกลัว รับประทาน ให้ผมนั่งรออยู่บนรถนี้ไม่ดีหรือขอรับ แล้วกัน นิกรดุ ฉันบอกให้เข้าไป แกก็ต้องทำตามคำสั่งฉัน รับประทาน รถหายไม่รู้นะขอรับ ชัดชา จอดอยู่หน้าบ้านพี่ใหญ่หายไป ไอ้ขโมยมันก็เหยียบจมูกพี่ใหญ่เท่านั้นเอง แล้วนิกรก็เอามือตบบ่าพล ลงมาสิโว้ย นายพัชราพรยิ้มแห้งๆ อย่าเลยว่ากร กันชักสงสารคุณอาซะแล้ว เขาหมายถึงเจ้าคุณปัจจนึก เงินตั้งสี่ห้าหมื่นไม่ใช่เล็กน้อย ถ้านายใหญ่ไปดักจี้ที่หน้าแบงค์ได้สำเร็จคุณอาจจะต้องเสียใจอย่างมากมาย อย่าลืมว่าถึงยังไงท่านก็เป็นพ่อตาของแก นิกรขมวดคิ้วย่น ก็ช่างท่านปะไรวะ พ่อตาไม่ใช่พ่อตัวนี่ว่าเจ็บใจนักขอใช้พันบาทเท่านั้นก็ไม่ให้ก็ต้องเล่นแบบเนี้ย เข้าทำนองตีวัวต้องตีแสกหน้าหรือยังไงหงวน อาเสี่ยเห็นพ้องด้วย จริงเว้ยหมู่เนี้ยคุณอาท่านชักจะเป็นยิวหนักขึ้นทุกที วานเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันท่านอิ่มก่อนจ่ายทรัพย์เฉพาะของท่านเท่านั้น เจ้าแห้วหัวรอกากพูดเสริมขึ้น รับประทานขี้ตืดสิ้นดีเชียวขอรับ รับประทานเดี๋ยวนี้ซื้อบุหรี่สูบทีละสองมวนให้ผมวิ่งออกไปซื้อเศษสตางค์เหลือยี่สิบสามสิบสตางค์ก็เรียกคืนรับประทานยิ่งรวยก็ยิ่งขี้เหนียว รับประทานผมเห็นสมควรอย่างยิ่งที่พวกคุณจะจ้างนายใหญ่ไปดักจี้หน้าแบงก์ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ นิกรหัวเราะชอบใจ ทั้งสี่คนพากันลงจากรถเดินมาหยุดยืนหน้าประตูบ้านนักเลงโตที่ขึ้นชื่อลือนามที่สุดในกรุงเทพ ประตูไม้สักใส่กลอนแน่นหนากิมหงวนเอื้อมมือกดกริ่งไฟฟ้าเรียกให้คนในบ้านออกมาเปิดประตูรับแล้วกล่าวถามนิกรเบาๆพี่ใหญ่นิสัยใจคอเป็นยังไงวะอายุคราวไหน นิกรว่า อายุคงไม่เกินสามสิบหกปีรูปร่างสูงใหญ่ช่างพูดแต่ไม่ชอบคนขัดคอ นิสัยฉุนเฉียวโมโหร้ายพูดจริงทำจริงชอบฆ่าคนเป็นงานอดิเรก วันไหนไม่ได้ฆ่าคนมักจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ เจ้าแห้วกลืนน้ำลายเอือก รับประทาน ผมคอยหน้าบ้านดีกว่า พลตบศีรษะเจ้าแห้วเบาๆอย่าขี้ขลาดนักเลยวะแห้ว รับประทานไม่ขี้ขลาดหรอกขอรับแต่ว่ามันกลัว ทันใดนั้นก็มีเสียงดังแกรก ช่องเล็กสี่เหลี่ยมเหมือนร้านสินแสขายยาถูกเปิดออก และเห็นในตาคู่หนึ่งมองออกมาอย่างทะมึงทึง ใครตำรวจเหรอยิงตายนะจะบอกให้ เสียงห้าวๆถามออกมา พลหัวเราะอือหือดุชิบหายเลย เขาพูดกับเพื่อนทั้งสองแล้วมองดูในตาคู่นั้น พี่ชายเราไม่ใช่ตำรวจหรอกเรามาหาพี่ใหญ่เพื่อจะจ้างทำงานอ๋อขอโทษครับ เสียงที่แข็งกร้าวอ่อนโยนลงทันทีสักครู่ประตูบานเล็กก็ถูกเปิดออกและเห็นชายฉกรรจ์รูปร่างล่ำสันคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตู ในมือถือลูกระเบิดมือชนิดมีก้านหนึ่งลูก เชิญครับผมนึกว่าตำรวจซะอีกจะได้เล่นงานซะด้วยไอ้นี่ พูดจบก็จ้องมองดูหน้าเจ้าแห้ว เจ้าแห้วหน้าซีดเผือดถอยหลังกรูด ฉันเปล่าเจ้าพี่ ในคนนั้นขยับลูกระเบิดมือ เอ ดูเหมือนคุณเป็นตำรวจสันติบาลไม่ใช่เหรอ เจ้าแห้วสะดุ้งโหยง พุทโธ เปล่าพี่ ปู่ย่าตายายญาติวงศ์พงษาของฉันไม่มีใครเป็นโปลิสเลยให้ดิ้นตายสิเอ้า นิกรว่าเขาเป็นคนใช้ของเราเอง ในประตูของพี่ใหญ่แลเห็นเจ๊กขวดมาขายคนหนึ่งผ่านมาและมองดูหน้าเขาก็ชักเดือดดาลเอตโรเจ๊กทันที มองอะไรวะไอ้แปะ อืมประเดี๋ยวพอยิงไส้ทะลักเลย ไอเฮียอมยิ้ม เปล่านอลือละมังลุยิ่งกว่าหมาเฝ้าสวงอีก สามสหายหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน นิกรพูดกับลูกน้องของพี่ใหญ่ พี่ใหญ่อยู่ไหม อยู่ครับแต่กำลังจะไปจากบ้าน อ้าว พลอุทาน ถ้าเขาจะมีธุระกระมัง ครับ มีผู้มาจ้างพี่ใหญ่ให้ไปฟันคอคนในตลาดบางลำพู แม่คนนั้นน่ะเป็นแม่ค้าขายผักครับเมียหลวงเข้ามาจ้างพี่ใหญ่ แต่ว่าพี่ใหญ่คงมีเวลาพอที่จะต้อนรับพวกคุณหรอกครับเชิญในบ้านเถอะครับ นิกรเดินนำหน้าพาเพื่อนเกลอทั้งสองกับเจ้าแห้วเข้าไปในบริเวณบ้าน นายประตูจัดแจงปิดประตูทันที ทั้งสี่คนสะดุ้งโหยงเมื่อแลเห็นปืนกลหนักแบบใหญ่สองกระบอกตั้งอยู่ข้างบน มีเจ้าหน้าที่ประจำปืนพร้อม เจ้าแห้วอกสั่นขวัญแขวน แขกของนักเลงโตยืนรออยู่หน้าเรือนปั้นหยาสองชั้น สมุนของพี่ใหญ่ขึ้นไปรายงานให้นายใหญ่ทราบ สักครู่ก็ออกมาเชิญสามสหายให้ขึ้นไปบนเรือนนำเข้าไปในห้องรับแขก กรุณารอสักครู่นะครับพี่ใหญ่กำลังแต่งตัว พูดจบเขาก็เดินออกไปจากห้องรับแขก ห้องนี้มีโต๊ะเก้าอี้ขนาดพอใช้ได้หนึ่งชุด มีรูปภาพนักเลงโตสมัยเก่าบรรจุอยู่ในกรอบแขวนไว้หลายกรอบเป็นต้นว่ารูปนายฉายอดีตเจ้าพ่อบางรักเมื่อสี่สิบปีมานี้ รูปนายชมเล็บครุฑในแสงมหาอุดในก้านมีดสั้น และตามฝาห้องมีอาวุธของนักเลงหลายอย่างแขวนอยู่เป็นระนาว ดิ้วสนับมือมีดพกขนาดใหญ่ เจ้าแห้วนั่งกระสับกระส่ายตลอดเวลา ชายกลางคนเจ้าของร่างสูงใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องรับแขก เขานุ่งกางเกงเชิ้ตสีน้ำตาลไหม้สวมเชิ้ตแขนสั้นสีขาวมีปืนพกเหน็บอยู่ใต้เข็มขัด และสะพายปืนคาบินอีกหนึ่งกระบอก เขาคือพี่ใหญ่จอมนักเลงนั่นเอง ในตาของนายใหญ่บอกความเป็นนักเลงทุกกระเบียดนิ้วไว้หนวดเส้นเล็กๆเขามองดูแขกของเขาทีละคนในตานั้นคมวาวเหมือนตาเหยี่ยว พอสบตานิกรเขาก็นึกทบทวนความทรงจำของเขา คุณเอ่อ คุณเป็นบุตรท่านเจ้าคุณวิจิตรใช่ไหมครับ นิกรยิ้มเล็กน้อย ถูกแล้วพี่ใหญ่ฉันชื่อนิกรยังไงล่ะ โอ้ผมนึกได้แล้วครับ พูดพลางทรุดตัวนั่งบนโซฟา คุณนิกรมาหาผมครั้งสุดท้ายเมื่อปีกลายนี้ให้ซื้อปืนเถื่อนให้คุณ พูดจบเขาก็หัวเราะ ท่านเจ้าคุณสบายดีเหรอครับหมู่เนี้ยท่านไม่ได้เรียกใช้ผมเลย จ้ะสบายดี พี่ใหญ่จะรีบร้อนไปไหนหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมจะรับทราบเรื่องที่คุณจะใช้ผมซะก่อนผมจึงจะไปธุระของผม ขอบใจมากพี่ใหญ่ ฉันขอถือโอกาสนี้แนะนำให้พี่รู้จักเพื่อนของฉัน นี่คนนี้อาเสียกิมหงวนมหาเศรษฐีแห่งราชอาณาจักรไทย คนนี้พลพัชราภรณ์เป็นทั้งเพื่อนทั้งญาติอันสนิทของเรา จอมนักเลงก้มศีรษะให้สองสหาย ยินดีมากที่ได้รู้จักกับคุณทั้งสอง กิมหงวนยื่นมือให้นายใหญ่จับ ฉันขอฝากตัวด้วยวันหน้าวันหลังเจอฉันแล้วก็อย่าเล่นกระบาลฉันล่ะ อ๋อเรื่องตีกระบาลคนน่ะไม่แน่หรอกครับ ผมนึกอยากจะตีหัวใครเป็นต้องตี บางทีพ่อแม่ผมแท้ๆยังถูกผมตีกระบาลแบะเพราะแกพูดไม่ถูกหู อาเสียถามเบาๆแล้วเมียของพี่อ่ะพี่เคยตีหรือเปล่า นายใหญ่หัวเราะ ผมเป็นชายโสดครับ อ๋อ กิมหงวนคราง นักเลงโตได้สนทนาปราศัยกับสามสหายและเจ้าแห้วเป็นอย่างดีที่สุด มีธุระอะไรใช้ผมบัญชามาเถอะครับไอ้ใหญ่มีอิทธิพลแค่ไหนคุณนิกรทราบดีแล้ว ตั้งแต่ถนนตกตรอกจันบ้านทวายสีลมบางรักสุรวงศ์สี่พระยาเอ่ยชื่อผมใครๆก็ต้องร้องว่าเต้ย แล้วก็เต้ยจริงๆไม่ใช่เต้ยเล่นๆ หมาที่ดุๆเห็นผมเข้ายังวิ่งหนี นิกรพูดอย่างเป็นงานเป็นการ เรื่องที่ฉันจะให้พี่ใหญ่ทำมันเสี่ยงอันตรายนิดหน่อย จอมนักเลงยกมือลูบคาง ไม่แปลกหรอกคุณบอกมาเถอะครับจะให้ผมไล่ยิงคนบนโรงพักผมก็ทำได้ ผมพูดจริงทำจริงเสมอ นิกรว่า ฉันต้องการจ้างพี่ใหญ่ไปดักจี้พ่อตาของฉันที่ตรอกธนาคาร อ้าว นึกยังไงขึ้นมาล่ะครับจะให้ผมจี้พ่อตาของคุณ ก็เพราะท่านขี้เหนียวจนเกินไปนะสิ พี่ใหญ่จะรับทำงานนี้ได้ไหม ในราว สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้พ่อตาของฉันจะนำเงินไปฝากแบงค์ห้าหมื่นบาท ฉันสืบมาโดยละเอียดแล้ว ฉันต้องการให้พี่ใหญ่ไปดักจี้ที่ตรอกแบงค์และเอาเงินมาให้ฉัน ถ้าทำสำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของพี่ใหญ่ จอมนักเลงอมยิ้ม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าป่วยการของผม จ้ะ นายใหญ่หน้าแดงระเรื่อ ไม่ต้องสงสัยว่าเขาจะปีติยินดีสักเพียงใด พ่อตาของคุณจะเอาเงินไปฝากแบงค์ห้าหมื่น ถูกแล้ว พี่ใหญ่จะต้องไปที่ปากตรอกธนาคารไทยเศรษฐกิจก่อน สิบเอ็ดนาฬิกา พอพ่อตาฉันไปถึงท่านจะลงจากรถยนต์ที่ปากตรอกเพราะตรอกนั้นแคบไม่มีที่กลับรถ แล้วพี่ใหญ่ก็ตามท่านเข้าไปในตรอกจี้เลยเอากระเป๋าที่ท่านถือมาให้ได้ ฉันจะจอดรอพี่ใหญ่อยู่ในตรอกอีกตรอกหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวครับคุณนิกร คุณบอกผมก่อนว่าพ่อตาของคุณคือใครรูปร่างลักษณะยังไงและอายุเท่าไหร่
กิมหงวนหัวเราะกากพูดเสริมขึ้น พ่อตาเจ้ากรคือพระยาปัจจนึกพินาศจำได้ง่ายๆพี่ใหญ่ท่านหัวล้านเป็นมันแผลบเห็นคนหัวล้านลงจากรถก็ไม่ใช่ใครอื่น นายใหญ่ยิ้มแป้น
เอาละครับผมเข้าใจแล้ว ผมจะจัดการให้เรียบร้อยทีเดียวคงไม่ยากเย็นอะไร เอาปืนจี้มับขู่เอากระเป๋ามาเลยแต่ว่าท่านเจ้าคุณปัจจนึกพกปืนหรือเปล่าครับ
เปล่าท่านไม่เคยพกปืนไม่ต้องกลัวหรอกพี่ใหญ่
อ๋อไม่กลัวหรอกครับผมถามเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นเอง คนอย่างผมอย่าว่าแต่ปืนธรรมดาเลยปืนกลผมยังไม่กลัว
ต่อจากนั้นสามสหายและนายใหญ่ก็ช่วยกันวางแผนการในเรื่องนี้จนกระทั่งนายใหญ่เข้าใจดี ชายฉกรรจ์คนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องรับแขกอย่างร้อนรนเขาคือลูกน้องคนสนิทของนายใหญ่นั่นเอง
พี่ใหญ่ครับ
จอมนักเลงมองดูอย่างเคือง
ทะลึ่งเข้ามาทำไมข้ากำลังคุยกับแขกผู้มีเกียรติของข้า
ๆแล้วแต่จะโปรดเถอะครับมีเรื่องด่วนที่จะต้องรายงานให้พี่ทราบ นายใหญ่พยักหน้า
เรื่องอะไรว่ามา
หัวหน้านักเลงสิบยอดเขาโทรศัพท์มาถึงพี่ครับนัดท้าตีหน้าโรงพักกลางเวลาสองทุ่มคืนวันนี้เขาบอกว่าถ้าพี่เก่งจริงให้นำพรรคพวกไปที่นั่น พี่ใหญ่หัวเราะอย่างใจเย็น
ดีแล้วคืนนี้ข้าจะไปสั่งสอนไอ้พวกสิบยอด หมู่นี้ชักกำแหงใหญ่ เอ็งเตรียมพรรคพวกไว้ให้พร้อมคืนนี้เราจะไปรับมือกับมัน
กิมหงวนยิ้มแห้งๆแหมกล้าหาญชาญชัยถึงกับตีกันหน้าโรงพักเชียวเหรอพี่ใหญ่
อ๋ออย่าว่าแต่หน้าโรงพักเลยครับบนโรงพักผมยังเคยไล่ยิงพวกตำรวจเล่น เรื่องตีรันฟันแทงมันเป็นของธรรมดาสำหรับผม อ้าว คุณนิกรหลับซะแล้ว
พลเอื้อมมือดีดหูนิกรดังแปะ
เฮ้ย
นายการุณวงศ์สะดุ้งโหยงลืมตาขึ้นมองดูโลกแล้วอมยิ้มกล่าวกับจอมนักเลง ฉันกลับแล้วนะพี่ใหญ่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปพบกันตามที่นัดไว้
ครับเชิญคุณเถอะครับ
ต้องทำให้สำเร็จนะ กิมหงวนกำชับ
สำเร็จสิครับแล้วกัน งานง่ายๆเท่านี้ไม่สำเร็จผมจะไปทำอะไร อ๋อ ถ้าพวกพ้องของคุณต้องการระเบิดมือหรือปืนเถื่อนกรุณาแนะนำให้เขามาหาผมนะครับ หรือถ้าจะเช่าปืนสเตนหรือคาบายก็มีให้เช่าในราคาย่อมเยา
สามสหายกับเจ้าแห้วต่างยกมือไหว้นักเลงโต พอลุกจากเก้าอี้เจ้าแห้วก็พูดเปรยขึ้น จอดรถไว้หน้าบ้านเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ พี่ใหญ่หัวเราะ
ไม่ต้องวิตกน้องชายถ้าหายเป็นรู้
เจ้าแห้วกลืนน้ำลายเอือก รู้ว่าหาย
ไม่ใช่รู้คนขโมยใครจะกล้าลบเหลี่ยมพี่ใหญ่ให้มันรู้ไป
พูดจบก็เดินออกไปส่งที่หน้าบ้าน วันนั้นเองก่อนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สตูดเก๋งคันงามพาสามสหายเลี้ยวเข้ามาในตรอกแห่งหนึ่งใกล้ๆกับตรอกธนาคารไทยเศรษฐกิจและหยุดที่ร้านกาแฟเล็กๆพลนิกรกิมหงวนต่างลงมาจากรถ นิกรพูดกับเจ้าแห้ว กลับรถซะก่อนเว้ยแห้วเลยเข้าไปในตรอกมีทางแยกกลับรถได้อย่างสบายและประเดี๋ยวมากินโอเลี้ยงกับข้าที่นี่ เจ้าแห้วเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นำรถแล่นเลยเข้าไป สามสหายเข้ามาในร้านกาแฟนั่งลงที่โต๊ะโต๊ะหนึ่ง นิกรร้องสั่งโอเลี้ยงสี่แก้ว กิมหงวนยกนาฬิกาขึ้นดูเวลา อีกสิบห้านาทีเท่านั้นป่านเนี้ยพี่ใหญ่ยังไม่มาอีกน่ากลัวจะเหลวซะก็ไม่รู้ นิกรสั่นศีรษะ ไม่เหลวหรอกหงวนพี่ใหญ่เขาเป็นคนพูดจริงทำจริงลงรับปากแล้วเป็นต้องทำสำเร็จ พลล้วงกระเป๋าหยิบซองบุหรี่เงินกับไม้ขีดไฟออกมาจุดสูบมวนหนึ่งแล้ววางซองบุหรี่ลงบนโต๊ะยิ้มให้นิกร เราตกลงกับพี่ใหญ่เรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่ได้ตกลงกันในระหว่างพวกเราเลยว่า เราจะแบ่งสรรปันส่วนกันยังไง เสี่ยงหวนลืมตาโพลง เออจริงเว้ยไม่ได้การต้องตกลงกันซะให้เรียบร้อยเรื่องเงินเรื่องทองประเดี๋ยวขัดใจกันจริงไหมเธอ นิกรหัวเราะมองดูรถสตูดเก๋งซึ่งแล่นมาจอดหน้าร้าน เจ้าแห้วรีบลงจากรถเดินเข้ามานั่งร่วมวงด้วย นิ่งเงียบไปสักครู่นิกรก็พูดขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ ในฐานที่การเป็นหัวหน้าก่อการนี้การต้องขอส่วนแบ่งมากหน่อย พลพยักหน้า ถูกละแต่ให้มันมากเกินไปก็แล้วกัน นิกรว่า เงินที่คุณพ่อจะเอามาฝากห้าหมื่นบาทด้วยกันแต่พี่ใหญ่ได้ส่วนแบ่งห้าพันบาทเหลือสี่หมื่นห้าพันบาทกันเอาสองหมื่นให้แกหมื่นเจ้าหงวนหมื่น รับประทานห้าพันบาทเป็นของผม เจ้าแห้วเสริมขึ้น นิกรหัวเราะ งกจริงนะไอเวน รับประทานไม่งกหรอกขอรับแต่กลัวจะไม่ได้ ที่ประชุมลงมติเห็นชอบด้วยตามนี้ ขณะนั้นพี่ใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นข้างร้านกาแฟ เขาแต่งกายแบบสากลเรียบร้อยสวมหมวกสักหลาดดึงปีกหลุบหน้า พลแลเห็นเข้าก็ร้องเรียก พี่ใหญ่มาสิ นายใหญ่เดินเข้ามารายงานให้นิกรทราบ
ผมพร้อมแล้วครับ
นิกรพยักหน้า ไปเถอะพี่ใหญ่พวกเรารออยู่ที่นี่แหละพอได้กระเป๋าเงินรีบวิ่งมาที่นี่โดยเร็ว นายใหญ่ลืมตาโพลง
แล้วกัน พูดเบาๆสิครับ เรื่องมันติดตารางนี่นา ผมไปละ
กิมหงวนพูดเสริมขึ้น กินโอเลี้ยงซะก่อนสิพี่
ไม่ต้องหรอกครับขอบคุณงานสำคัญกว่ากิน
นิกรว่า ตรงกันข้ามกับฉันฉันถือว่ากินสำคัญกว่างานและสำคัญกว่าอะไรทั้งนั้น ถ้ารองจากกินก็คือนอน นายใหญ่หัวเราะไม่พูดอะไรอีกพาตัวเดินไปจากร้านกาแฟอย่างรีบร้อนการจี้อย่างอุกอาจย่านกลางพระนครจะปรากฏขึ้นในครึ่งชั่วโมงนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีฟอร์ดเก๋งสีดำคันหนึ่งแล่นมาหยุดริมบาทวิถีหน้าปากตรอกธนาคารไทยเศรษฐกิจ นายวาดคนขับรถเก่าแก่ของบ้านพัชราภรณ์รีบลงมาเปิดประตูหลังให้เจ้านายของเขา เจ้าคุณประสิทธิ์ท่านพ่อของพลพาร่างอันบอบบางก้าวลงจากรถ ในมือถือกระเป๋าเอกสารใบหนึ่ง ท่านเจ้าคุณนำเงินของท่านมาฝากธนาคาร ท่านนัดกับเจ้าคุณปัจจนึกว่าจะมาด้วยกันแต่เจ้าคุณปัจจนึกบังเอิญมีธุระต้องไปไหนหลายแห่ง เจ้าคุณประสิทธิ์จึงต้องมาตามลำพัง
กระผมต้องตามพระเดชพระคุณเข้าไปในธนาคารด้วยไหมครับ
คนขับรถกล่าวถามอย่างนอบน้อม
ไม่ต้อง เงินแปดพันบาทเท่านั้นข้าไม่กลัวใครจี้หรอก เอ็งรีบไปบ้านเถอะคุณหญิงเขาต้องการใช้รถป่านเนี้ยบ่นแย่แล้วครับผม
ท่านเจ้าคุณเดินเข้าไปในตรอกธนาคาร นายวาดขึ้นรถนำรถออกไปจากที่นั้น เจ้าคุณประสิทธิ์ไม่ได้เฉลียวใจสักนิดว่าท่านจะถูกจี้ ท่านเดินทอดน่องเรื่อยๆมาตามทาง ศีรษะของท่านสวมหมวกหางนกยูง พี่ใหญ่ยืนอยู่ข้างต้นไม้ต้นหนึ่งจ้องมองเจ้าคุณประสิทธิ์แต่ไกล ท่าทางอันภาคภูมิทำให้เขาเข้าใจว่าท่านคือเจ้าคุณปัจจนึกแต่ก็ยังลังเลใจอยู่เพราะเขาไม่อาจจะทราบได้ว่าสุภาพบุรุษสูงอายุผู้นี้ศีรษะล้านหรือไม่ ปฏิภาณอันเฉียบแหลมเกิดขึ้นแก่เขาทันที นายใหญ่รีบเดินออกไปทางปากตรอก แล้วเขาก็กระพุ่มมือไหว้เจ้าคุณประสิทธิ์อย่างนอบน้อม
สวัสดีครับไต่เท้า
เจ้าคุณประสิทธิ์ทำหน้าตื่นตื่นเปิดหมวกรับไหว้ พี่ใหญ่เห็นศีรษะอันล้านเลี่ยนก็ยิ้มแป้น
ไต่เท้าสบายดีเหรอครับ
เจ้าคุณประสิทธิ์หยุดชะงัก
สบายดี เออ ขอโทษ คุณคือใครไม่ทราบ ฉันจำคุณไม่ได้จริงๆ
ใหญ่ล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกงหยิบปืนพกออกมาจี้พุงเจ้าคุณประสิทธิ์
นี่แหละครับ คือคำตอบของผม โปรดส่งกระเป๋าให้ผมเดี๋ยวนี้ ถ้าแต่เท้าต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป
เจ้าคุณประสิทธิ์สะดุ้งเฮือกถอยหลังกรูด
โปลิส
ท่านตะโกนลั่นพี่ใหญ่ตวาดแวด
หยุด ขืนมีเสียงอีกคำเดียว ผมยิงตายห่าเลย ส่งกระเป๋ามานี่ คนอย่างผมฆ่าคนง่ายเหลือเกิน
เจ้าคุณประสิทธิ์เอื้อมมือซ้ายส่งกระเป๋าให้ พอใหญ่เอื้อมมือรับท่านเจ้าคุณก็ปล่อยหมัดขวากระแทกคางนายใหญ่เต็มรัก จอมนักเลงไม่ทันรู้ตัวถูกหมัดเด็ดอย่างจังเซแซดแซดล้มลงกระแทกพื้น โดยไม่ยอมให้มีโอกาสตั้งตัวเจ้าคุณประสิทธิ์พุ่งเหลาลงคร่อมนายใหญ่ปากก็ร้องเรียกตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจจับ
นายใหญ่ผุดลุกขึ้นยืนเงื้อด้ามปืนพกฟาดกระบาลเจ้าคุณประสิทธิ์เต็มรัก
นี่แน่
เจ้าคุณยืนอมยิ้มหลับตาพริ้มร่างของท่านโอนเอ็นไปมาล้มหวบลงบนถนนสิ้นสติสมปฤดี นายใหญ่ไม่ยอมปล่อยเวลาให้ผ่านพ้นไปแม้แต่วินาทีเดียวเขาถือกระเป๋าที่ยึดไว้วิ่งออกไปจากตรอกธนาคารโดยเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ที่ร้านกาแฟนั่นเอง พลนิกรกิมหงวนและเจ้าแห้วต่างนั่งรอคอยพี่ใหญ่ด้วยความกระวนกระวายหมดโอเลี้ยงไปคนละแก้วสองแก้ว เจ้าแห้วแลเห็นนายใหญ่วิ่งมาแต่ไกลก็ร้องขึ้นดังๆ โอ้ รับประทานมาแล้วขอรับ สามสหายต่างมองตามสายตาเจ้าแห้ว ทุกคนยินดีไปตามกันเมื่อแลเห็นกระเป๋าในมือพี่ใหญ่ จอมนักเลงไม่ได้แสดงกริยาหวาดกลัวอะไรเลยเขาเดินยิ้มแป้นตรงเข้ามาในร้านกาแฟทรุดตัวลงนั่งสั่งโอเลี้ยงหนึ่งแก้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอพี่ใหญ่
พลถาม
ครับ ท่านสู้ผม ผมเลยฟาดกระบาลซะด้วยด้ามปืนพกหมอบไปเลย ถ้าผมไม่ได้คิดนิดนึงว่าเป็นพ่อตาของคุณนิกร กระผมยิงทิ้งแล้ว
พลนิกรกิมหงวนสะดุ้งเฮือก
สลบใช่เหรอ
นิกรถามเร็วปรือ
ครับ ป่านนี้คงมีคนเห็นและช่วยเหลือท่านแล้วครับ
พูดจบก็เปิดกระเป๋าเอกสารในมือหยิบธนบัตรใบละร้อยออกมาปึกหนึ่ง
เอ๊ะ นี่มันไม่ถึงห้าหมื่นนี่ครับคุณนิกร
พลเฉลียวใจทันทีจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเอกสารใบนี้เป็นของเจ้าคุณประสิทธิ์ท่านพ่อของเขา
ไหน ส่งกระเป๋ามาให้ฉันสิพี่ใหญ่
จอมนักเลงส่งกระเป๋าให้ นายพัชราภรณ์ค้นดูทุกๆซอกหยิบเอกสารบางชิ้นออกมาดู แล้วเขาก็รู้ทันทีว่า กระเป๋าใบนี้เป็นของเจ้าคุณประสิทธิ์ แต่ยังคิดว่าเจ้าคุณปัจจนึกขอยืมมาใช้เพราะกระเป๋าของเจ้าคุณปัจจนึกมีขนาดเล็กมาก นายใหญ่ไม่สนใจอะไรทั้งหมดตั้งหน้าตั้งตานับธนบัตรแล้วนายใหญ่ถอนหายใจเฮือก
ปุโธแปดพันบาทเท่านั้นเองครับนึกว่าห้าหมื่นซะอีกรู้อย่างเงี้ยไม่ยักทำ สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่คุ้ม ถ้าหากว่าพลาดพลั้งตำรวจจับ ส่วนแบ่งของผมแปดร้อยนะครับคุณนิกร อ้าวเงินเหลือคุณเอาไป ผมทำอะไรตรงไปตรงมา
นิกรรับเงินมาเก็บไว้ในกระเป๋าเอกสารมองดูจอมนักเลงอย่างพิจารณา พี่ใหญ่
ว่าไงครับ
พี่ใหญ่แน่ใจเหรอว่าพี่ใหญ่ไม่ได้ยักเอาออกจากกระเป๋าก่อนที่จะมาพบฉัน คราวนี้นายใหญ่ชักฉิวใบหน้าของเขาแดงระเรื่อ
แล้วกัน คุณเข้าใจว่าผมเล่นสกปรกกับคุณอย่างนั้นเหรอ นักเลงอย่างผมไว้ใจเถอะครับผมไม่หักหลังใครและผมไม่ยอมให้ใครหักหลังผมเหมือนกัน
คนโบกมือ
เดี๋ยวพี่ใหญ่ เจ้าคุณเจ้าของกระเป๋านี้เนี่ยรูปร่างอ้วนเตี้ยพุงพลุ้ยใช่ไหม
จอมนักเลงอ้าปากหวอ
ฮะไม่ใช่หรอกครับ
หัวใจของพลแทบจะหยุดทำงาน
รูปร่างของท่านเป็นยังไงบอกฉันสิ รูปร่างเอวเล็กเอวบางครับตัวเล็กนิดเดียวครับคุณ ตายห่าคุณพ่อของฉันเองไม่ใช่พ่อตาไอ้กรหรอก
พลร้องลั่น
เฮ้ยไอ้แห้วเอารถแล่นตามฉันไป
ครั้นแล้วนายพัชราภรณ์ก็วิ่งออกไปจากตรอกร้านกาแฟ นิกรกับกิมหงวนและเจ้าแห้วต่างพากันเป็นห่วงเจ้าคุณประสิทธิ์ กิมหงวนโยนธนบัตรใบละยี่สิบบาทลงบนโต๊ะคว้ามือนิกรวิ่งตามพลไปทันที เจ้าแห้วกระโจนขึ้นนั่งบนรถสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์นำรถสตูดเก๋งแล่นออกไป จอมนักเลงนั่งตะลึงพรึงเพริดแต่แล้วเขาก็หัวเราะก้าก ที่ตรอกธนาคารไทยเศรษฐกิจ ประชาชนชาวไทยจีนหลายคนกำลังช่วยกันปฐมพยาบาลเจ้าคุณประสิทธิ์ซึ่งนอนสลบไสลอยู่ในวงแขนของชายชราคนหนึ่ง พลแหวกใครต่อใครเข้ามา
หลีกหน่อยครับหลีกหน่อย ท่านผู้นี้เป็นบิดาของผมเองถูกคนร้ายแย่งชิงเงินและทำร้ายหลีกผมหน่อย
ทุกคนมองนายพัชราภรณ์เป็นตาเดียวพลทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าเอื้อมมือเขย่าร่างเจ้าคุณประสิทธิ์
คุณพ่อคุณพ่อครับ
เสียงกิมหงวนตะโกนถามเสียงแจ๋วแจ๋ว
ตายแล้วกระมังเว้ยพล
พลสะดุ้งโหยง
ยังเว้ย
ม่านตาของเจ้าคุณประสิทธิ์เผยอขึ้นทีละน้อย
คุณพ่อ ฮะ แกหรือพล นี่พ่อเป็นอะไรไป นี่ที่ไหน
พลไม่พูดว่ากระไร อุ้มเจ้าคุณประสิทธิ์ขึ้นในเวลาเดียวกันกับที่เจ้าแห้วถอยรถเข้ามาจวนจะถึง นิกรกับกิมหงวนต่างช่วยพลนำเจ้าคุณประสิทธิ์ขึ้นไปบนรถ ครั้นแล้วสตูดเก๋งก็แล่นออกไปจากธนาคารไทยเศรษฐกิจ พลนั่งประคองท่านพ่อของเขาตลอดเวลา สามสหายและเจ้าแห้วเงียบกริบไม่มีใครพูดอะไรแม้แต่คำเดียว แน่นอนล่ะ เรื่องนี้จะต้องเป็นความลับจนวันตาย รู้กันเพียงสี่คนนี้และนายใหญ่นักเลงโตเท่านั้น เอาละค่ะ เรื่องราวของผิดตัวก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ